ทักษะหน่วยการสอนที่ 3 เรื่องอาหารดีมีคุณค่า วันจันทร์ที่ 28 มิถุนายนค่ะ
เด็กๆมาดูกันนะคะ นักเรียนจำสระอีได้ไหมคะ สระที่จะให้นักเรียนรู้จักตัวใหม่นี้คล้ายกับสระอี เรียกว่าสระอิค่ะ สระอิ สระอิอ่านว่าสระอิ สระอิเป็นสระเสียงสั้นอยู่บนพยัญชนะต้น เช่น ตออิติ มออิมิ รออิริ เป็นต้นนะคะ วิธีเขียนเด็กๆดูตัวอย่างนะคะ เวลาเริ่มจากมุมนี้นะคะ เอียงลงมาค่ะ เส้นที่1เส้นที่2โค้งเป็นมุมภูเขาเลยอึ๊บ คำสั่งเขาบอกว่ามาเขียนตามรอยกันดีกว่า เด็กๆก็เขียนตามรอยประเลยนะคะ รอยประสระอี สระอี มาดูหัวข้อนี้นะคะ ผสมสระอิกับพยัญชนะที่กำหนดแล้วอ่านให้คล่องนะจ๊ะ เด็กๆเห็นขีดข้างบนไหมคะ บนพยัญชนะตัวทอ ตัวชอ ตัวนอ ตัววอ ตัวรอ ตอ จอ สอ บอ ปอ เด็กๆก็เขียนสระ อิ ข้างบนเส้นนะคะ ปิ๊งปองเด็กๆเขียนกันหรือยังเอ่ย ใครเขียนแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวแรก ทอ อิทิ ชออิชิ นออินิ วออิวิ รอย อิริ ตออิติ จออิจิ สออิสิ บออิบิ ปออิปิ เด็กได้กันหรือยังเอ่ย เด็กมาดูสระต่อมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสระ อี อีอ่านว่าอี สระอีเป็นสระเสียงยาวอยู่บนพยัญชนะต้น เช่น มออีมี ปออีปี สออีสี เป็นต้น เด็กๆคะ วิธีเขียน เด็กๆเริ่มจากมุมนี้ก่อนเลย เห็นเลขหนึ่งไหมคะ โค้งค่ะ เสร็จแล้วเส้นที่สองโค้งข้างบนเหมือนสระ อิเลย แต่ สระอีจะมี เส้นขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะคะ ลองเขียนตามรอยปะให้ถูกทิศทางสิคะเด็กๆเขียนตามนี้เลยเขียนตามรอยปะเลยนะคะ สระอีเริ่มจากมุมนี้ โค้งค่ะและขึ้นบนและขีดขึ้นนะคะ อย่าลืมเขียนตามรอยปะนะคะ มาดูข้างล่างค่ะ ก้อนเมฆอันนี้เขาบอกว่าใครจะเติมสระอีแล้วอ่านได้เสร็จก่อนกัน อย่าเด็กๆกับคุณครูมาลองทำพร้อมกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างแรกค่ะ มีสระอะไรอยู่ด้านบนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก สระอี เรามาบวกรวมกันเลยนะคะดออีดี ดี อันนี้ มีพยัญชนะตัวตอข้างบนเห็นขีดไหมคะให้เด็กๆเติมสระอีนะคะเอ๊ะมีตัวอะไรให้เติมสระอีบ้างล่ะก็มี ตอ บอ ปอ ชอ มอ ทอ รอ ยอ ผอ ฝอ สอ เด็กๆอย่าลืมเติมสระอีด้านบนขีดด้วยนะคะ ปิ้งปอง ของเด็กๆเขียนหรือยังคะใครเขียนเสร็จแล้วมาอ่านตามพร้อมกันเลยค่ะดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปีชออีชี มออีมี ทออีที รออีรี ยออียี ผออีผี ฝออีฝี สออีสี เด็กๆอย่าลืมเขียนและอ่านให้คล่องนะคะ